สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าพายุไต้ฝุ่นเข้าเมกีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าสิเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางคืนนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็มีแนวโน้มสิอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชันเคลื่อนผ่านประเทศลาว โดยมื้ออื่นนี้ค่ะก็สิเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีก่อนสิอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ จากอิทธิพลของพายุเข้าเมกีค่ะก็สิส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่าท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมื้อนี้ค่ะก็มีเมฆปกคลุมเป็นส่วนหลาย มาตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นและเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ยังตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนหลายก็บริเวณจังหวัดมหาสารคามและกาฬสินธุ์ โดยคาดว่าสิเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นมื้ออื่นเช้าค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้อยู่ที่ 29 ถึง 32 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ 21 ถึง 24 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจสิเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับเกษตรกรค่ะก็ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงขอให้ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน